ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมมาแนะนำในส่วนของแอปหาเงินฟรีนะครับผมแอปนี้สามารถเล่นได้บนมือถือนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลองเล่นหรือว่ายังไม่เคยเล่นเนี่ยก็มาลองเล่นกันได้นะครับเล่นฟรีนะครับแอปนี้มีชื่อว่า
Okay.
Big Time นะครับ แอป Big Time นะครับผมเปิดมานานมากนะครับเปิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับตอนนี้เนี่ยก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะครับผมก็ยังสามารถทำเงินจากแอปนี้ได้ผมเล่นตั้งแต่ผมเริ่มทำช่อง YouTube แรกๆเลยนะครับก็ประมาณ สี่ สี่ ปี ห้า ปีแล้วนะครับในส่วนของแอปนี้นะครับแอปนี้สมัครฟรีนะครับผ่าน Facebook นะครับผมสำหรับใครที่ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สมัครผ่าน Facebook ให้เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราสมัครเนี่ยมันจะมีให้เราตั้งวันเดือนปีเกิดนะครับก็เราตั้งให้เรียบร้อยวันเดือนปีเกิดเพศนะครับรหัสไปรษณีย์อะไรแบบเนี้ยก็กรอกให้ครบนะครับ เมื่อเรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็จะเข้ามาสู่หน้าแอปนะครับสำหรับคนเล่นครั้งแรกเนี่ยเมนูตรงตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เนี่ยจะยังไม่มีนะครับก็ให้เราเล่นเกมไปเรื่อยๆนะครับผม หนึ่งถึงสอง เกมหรือว่าสามเกมนะครับมันก็จะขึ้นเมนูให้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ละเมนูเนี่ย มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับก็ให้เรากดไปที่รูปคนตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับคะแนนฟรีนะครับ สองพันห้าร้อย คะแนนนะครับมันจะมีช่องอยู่ตรงนี้ มันจะเขียนคำว่า enter invite code นะครับก็ให้เรากดเข้าไปแล้วก็กรอกรหัสโค้ดที่ขึ้นให้ทางด้านซ้ายมือหรือจะดูที่คอมเมนต์ก็ได้นะครับกรอกเพื่อที่จะรับคะแนน สองพันห้าร้อย คะแนนนะครับกรอกลงไปในช่องเลยนะครับแล้วเราก็จะได้รับคะแนนขึ้นมาตรงนี้นะครับผม ด้านซ้ายมือคือคะแนนของเรานะครับด้านขวามือไม่ใช่นะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูแต่ละเมนูก่อนเลยนะครับว่าแต่ละเมนูเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับ กดไปที่อันแรกนะครับผมตรงนี้ เมนูที่หนึ่งคือตู้เซฟนะครับตู้เซฟเนี่ยเอาไว้ใช้ในการเก็บคะแนน เมื่อเรามีคะแนนด้านบนซ้ายมือนะครับตั้งแต่หนึ่งร้อยคะแนนขึ้นไป เราก็มาเก็บไว้ในเซฟโดยการกดที่คำว่าตรงนี้นะครับผมสีเหลืองนะ กดเพื่อที่จะฝากคะแนน เก็บไว้ในเซฟนะครับ สลับด้านขวามือตรงนี้ สามพัน สองร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ไม่ใช่ยอดเงินของเราเราไม่สามารถถอนเงินออกได้นะครับตรงนี้ไม่ใช่ยอดเงินของเรานะครับ ทำไมถึงต้องเก็บคะแนนไว้ในเซฟนะครับ ถ้าเราไม่เก็บนะครับผมทางแอปเนี่ยเขาจะรีเซ็ตคะแนนนะครับรวมเป็นโบนัสนะครับผมสุ่มให้กับผู้โชคดี อีกหนึ่งวันสิบเจ็ด ชั่วโมงห้าสิบนาทีนะครับจะทำการรีเซ็ตคะแนน ตรงนี้จะหายไปทันทีนะครับถ้าคุณไม่เก็บไว้ในเซฟนะครับผมเข้าใจนะครับ เมนูที่สองก็คือถ้วยรางวัลนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลโบนัสนะครับ จากทางแอปที่เขาสุ่มให้ ก็คือ สามพันสองร้อยเก้าสิบห้า ตรงนี้เนี่ยเขาจะทำการสุ่มให้นะครับผม ต่อไปนะครับเมนูที่สามนะครับ ตรงหน้านี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของแอปในเครือข่ายของแอป Big Time นะครับ ให้เราไปดาวน์โหลดนะครับ เพื่อที่จะรับคะแนนเพิ่มก็ได้นะครับผม เมนูที่สี่ ตรงนี้ก็ที่พาไปดูนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของ Invite Friend ด้วยเพื่อที่จะแนะนำเพื่อนนะครับ มีรหัสโค้ดตรงนี้คือของเรา เราสามารถกดตรงนี้เพื่อที่จะแนะนำหรือว่าแชร์ไปยังช่องทางอื่นๆก็ได้นะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของกระเป๋านะครับ กระเป๋าตรงนี้คือยอดเงินของเราที่เรามีอยู่นะครับผม ตรง balance นะครับ ผมมีอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ดอลลาร์นะครับ ยอดเงินตรงนี้ที่เราจะเอาไว้ใช้ในการถอนเงินนะครับ ต้องมี สิบ ดอลลาร์นะครับ ถึงจะทำการถอนเงินได้ สิบ ดอลลาร์นะครับ เอาไว้ใช้ในการถอนเงินนะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะเป็นการใช้คะแนนนะครับ ผมแลกเปลี่ยนเป็นเงินดอลลาร์นะครับ ให้เรากดไปที่รูปดอลลาร์นะครับผม การแลกเปลี่ยนนะครับ ก็คือใช้คะแนนนะครับ หนึ่งหมื่น คะแนนแลกเปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์นะครับ ก็ถ้าเรามีคะแนนนะครับ ก็กดแลกได้เลยนะครับ สำหรับการถอนเงินนะครับ ก็ให้เรากดไปที่ PayPal นะครับ ถอนเงินได้ที่ สิบ ดอลลาร์ขั้นต่ำนะครับ ผ่าน PayPal เท่านั้นนะครับผม สิบ ดอลลาร์ขั้นต่ำนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการถอนเงินนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นวิธีการเล่นเกมนะครับผม แต่ละเกมเนี่ย ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ว่าคุณชอบเล่นเกมไหนนะ ถ้าเลเวลคุณอัพขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จะเปิดเกมขึ้นมาให้เราเล่นเรื่อยๆนะครับ ผมชอบเล่นเกมนี้นะครับผม รอสักครู่นะครับ โอเคมาแล้วนะครับ เกมนี้จะเป็นการลากสีนะครับผม ให้เราลากสีที่เหมือนกันนะ มีเวลาจำกัดด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับผม อ่าโอเคนะครับผมก็วิธีการเล่นเกมก็ประมาณนี้นะครับ ลองไปเล่นดูได้นะครับ มีหลายเกมให้เราเล่นนะครับผม ตอนนี้ผมก็ level up แล้วนะครับ จะได้รับเป็นไอเทมมานะครับผมก็กดรับไปนะครับ ถ้าจะเล่นต่อก็เล่นต่อได้นะครับ ตอนนี้ผมมีคะแนนอยู่ที่หนึ่งร้อย เจ็ดสิบหกคะแนนนะครับ ผมก็จะเอาไปเก็บไว้ในเซฟนะครับ หนึ่งร้อยคะแนน โอเคนะครับผม ต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับผม Big Time Slot นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะ เล่นหรือว่าไม่เล่นก็ได้ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการใช้คะแนนเล่นนะครับผม ตรงนี้เหมือนการใช้คะแนนมาเสี่ยงดวงนะครับ วิธีการเล่นนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มคะแนนหรือว่าจะใช้คะแนนเท่าไหร่ในการเล่นก็ได้นะ ผมจะใช้ครั้งละ สิบแปด คะแนนแล้วก็กดสปินไป ตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับดวงของเราด้วยนะครับ มีได้มีเสียนะครับผมแต่มันก็ไม่คุ้มนะฮะ ไม่ต้องเอาคะแนนมาเล่นก็ได้นะ เก็บคะแนนไว้แลกเงินดีกว่านะครับผม โอเค เล่นมาได้ก็ไม่คุ้มนะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการเล่น ผมคิดว่าน่าจะไม่คุ้มนะ มันให้เลือกอะไรเนี่ย โอ้โห ให้เลือกคะแนนนะครับ ไม่เป็นไรนะครับผม ได้มา ห้าสิบ คะแนนก็ไม่คุ้มเลยนะครับ ก็ให้เราเก็บคะแนนเอาไว้แลกเป็นเงินดีกว่านะครับผมสำหรับแอป Big Time นะ สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเนี่ยก็ไปเล่นได้นะครับ ถอนเงินได้จริงนะครับผม โอเคนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ